พี่กรณ์ไปเก็บดอกบัวดอกนั้นให้ฉันหน่อยสิกรเลยนะจน๊ะไม่เป็นไรจ้ะเฮ้ยไปรมาแล้วจ้าขอกำลังใจหน่อยวันนี้ฉันเจอหนุ่มพราวกินกาแฟอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งมันกล้ามากมันชื่อประกรณกำลังแสงเดือดถึงขีดสุดแกพราวพ่อพ่อพ่ออย่าทำกันลูกไม่รักพี่แกอยากลองดีกับพ่อใช่ไหมพี่จอมพลทำอะไรคะแรงมากก็แรงกลับใครทำอะไรแก แสงแกทำกับลูกฉันโอยลูกแกรักเอ็ฉันจะตอบกลับด้วยความอาฆาตเหมือนกันมึงได้เห็นดีมึงแน่ความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในเพลงรักรอยแขนทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา6กโมงเย็น